โอ้ยนอ วันนี้ก็ปกติเป็นวันปกติวันหนึ่ง อะนะ ก็ เอาสวนหน่อยดีกว่า โอ้แดดจ้านะเนี่ยวันนี้ โอเค เอามืดแล้วเหรอ โอ้นอนเพลินเกินไปทีนะ นอนสินอน ทำงานนิดหน่อยดีแบบนี่ บัวเฮ้ยจุบัวเจ้าบัวมานี่เลย เจ้าบัว เจ้าวัว ไม่ตายหนีแล้ววัวจะฟิตแล้วหนีดีกว่าไก่มาดี มืดแล้วหนีแล้ว วัวจะฟิตแล้วโอ้นอน โอ้นอนก่อน เอ๊ะ รอสักทีไปทำงานดีว่า ใส่ชุดหน่อยดีกว่า ใส่ชุดโอเค แหมเท่เราเท่ เกินไป ทำฟาร์มดีกว่านะ ทำฟาร์มตรงนี้ดีกว่า ตรงใกล้ๆน้ำดีกว่า ว่าเราต้องทำฟาร์มใกล้ๆน้ำอ่ะ เอาใหม่ดีกว่า เราต้องทำฟาร์มใกล้ๆน้ำนะ ซึ่งมัน โอ้ยพัง โอ้ยแหลก เกิดอะไรขึ้น โอ้ ที่เกิดอะไรขึ้นเกมนี้ โอ้ยแหลกแหลกแหลก กระทิโอ้ย กระทิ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  รอให้มันแห้งกันนะตรงนี้ อันนี้อะไรโอ้ย โอ้ย นอ เก็บพืชเก็บพืช ไม่รู้พืชกลับมาได้ไงใช่ พึบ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  เอ๊ะเก็บไปดีกว่าง่ายกว่า แหลกเหลือเกินนะเนี่ย โอเคช่างมันเถอะ เดี๋ยว ใกล้ๆน้ำดีกว่ามันจะได้ไม่แห้ง มันจะได้ ไม่แห้งนะ สองไม้ วางอีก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  ทำสวนแถวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อ่าฮ่า นี่แหละ สวยงาม แต่พวกก็จะ พังแล้วอ่ะ เก็บหน่อยดีกว่า นี่ก็เกือบก็จะพังแล้ว พังแล้วพังแล้วไปดีกว่า โว้ยเกือบอ้าวจะเจ็บเหลือเกิน โอ้เหล็กดูเหล็กนี่สิ โอ้จะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ดินขึ้นเลย ดินขึ้น ดินขึ้น เออ ต่อให้มันจะไม่ สวยแต่กูต้องรอด ได้ แต่ผมต้องรอดได้ เย้ เย้เฮ้โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก ไปดีว่า ไปหาลุงม่วงดีกว่า เอ้าเสียงอะไรเหรอ อ๋อใช่คุณลุงม่วง สวัสดีคุณลุงม่วงโอ้หวัดดีหวัดดี คือผมมาซื้อของนะครับเอาปลาหรือเนื้อ สัตว์ หรือเอาพวกขนม นมมา ใช่ครับผมไม่มีเงินครับ อ๋อจะมา ขาย ของอย่างนั้นเหรอ ขายอะไรอ่ะ โอ้ยเจ็บนะเว้ย ขอฟรีได้ไหมครับโอ้ก็ได้ก็ได้ ถือว่าเป็นการขอบคุณแล้วกันนะ เอางั้นเอาดินไปแชร์แล้วกันนะครับโอ้ สวัสดีบ๊ายบาย เฮ้ยได้ยินว่าแถวนี้ มีคน มาตั้งแคมป์แถวนี้หรือเปล่า หวัดดีคุณลุงโอ้หวัดดีหวัดดี คุณทำอะไรอ่ะ อ๋อเจ คือนี่ เจ้าอยากได้ความปรารถนาหรือเปล่าความปรารถนาของผมเหรอ ความปรารถนาของผมคืออยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งการปลูกพืชนะครับ อ๋ออย่างนั้นเหรองั้นหยิบของในกล่องนี้ไป นี่มันแตงโมนี่ ทำไมมันอยู่ที่นี่ได้ นี่มันแตงโม มันเป็นของอันล้ำค่าไม่มีใครเป็นของที่ไม่ได้พบเจอมาประมาณ 180,000 ล้านปีก่อน ท่านมีได้ไง เป็นความประสงค์ของเจ้าแต่คนที่จะได้สิ่งนี้ไปต้องมี ผู้ รับจงไปเตรียมตัวของเจ้าเพื่อรับสิ่งนี้ไปซะ โอเคครับ ไปเร็ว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  ไปเร็ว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  อาวุธ อาวุธ yes อาวุธนี่แหละอาวุธของดีล่ะ ชิบ ปิด ไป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  ไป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  เดินเดินเดิน เดินไป เดินไป เราต้องได้รับความทดสอบ และคือต้องสังหารคนที่เจ้าต้อง ฆ่า นั่นก็คือข้า จงฆ่าขายได้ซะ ทำไมล่ะครับเพราะข้าโดนสาปอยู่ยังไงล่ะถ้าเจ้าอยากได้ก็ฆ่าข้าซะ ได้เลยครับ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ จงโผล่ออกมาดูกับสมุนของข้า อะไรกัน อะไรกัน เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไร กันนะ ผมใส่ชุดอยู่นะหยุดอย่าเพิ่งจะฆ่าผมเลย หยุด ก่อน เดี๋ยวฉันจะให้สมุนฉันนี่แหละคนที่จะฆ่า เจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกินโอ้ยโอ้ย ตัว น่ากลัวเหลือเกินมันเจ็บมาก มันอยู่ไหนเอ้ยหยุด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  รีบฆ่ามันก่อนที่ มันวาร์ปได้ อีตายซะตายซะ ขมอนแกอยู่ไหนอย่าหนีนะเว้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บฉันฆ่าแกได้แล้ว โอ้ นี่มันเงินกับ โทเทมนี่นะ นี่มันรูปปั้นในตำนาน อย่าบอกนะว่าใช่แล้ว จงเอานี่จงเอานั่นไปให้ข้าและสังหารข้าซะข้าจะได้เกิดใหม่ เป็นสิ่งที่ดี งาม ครับ ได้ครับผม ไป งั้นแกฆ่าฉันเลย โอเคครับ ยา เอ้ย ตายซะ เอ้ย เอ้ยตีไม่โดน ฆ่าซะ เอ้ย เอ้ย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  ฆ่ายากเกิน โอ้ยเอ้ย ฉัน ได้สิ่งของแล้ว เดี๋ยวไปเอาเงินแทน ให้สมุนดีกว่า เฮ้ยคุณลุงเกิดอะไรขึ้น สวัสดี คุณลุงเกิดอะไรขึ้น ฉัน จะพอจุติใหม่ในร่างเดิมของฉัน เองเพราะจะบอกได้ว่า ใช่แล้ว ไอ้ พระสิงห์ แก รู้หรือเปล่าว่าพ่อมดคนนั้นน่ะคือฉันที่โดนแยกออกมาและแกก็ฆ่า ร่างของฉันตัวปลอมแล้วก็ไปอยู่ที่ของฉัน และขอบคุณมาก เลยนะ ขอบคุณครับพวกคุณลุงม่วง งั้นเอาของให้ไป อาหารทั้งหมดเป็นของเจ้า ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวผมเหลือปลาให้นะครับ ได้พี่แล้วผมจะออกยังไงเนี่ยออมจะเป็นห่วง ออกได้อยู่แล้ว โอ้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมป้องกันคุณลุงให้นะครับ โอ้ยซอมบี้ โอเทม โอ้ยจะทำอะไรนะซอมบี้ โอ้ creeper มัน creeper นี่วะหนีดิ โอ้ ไม่มาเช้าวันใหม่ก็จะมาถึง เช้าวันใหม่ก็จะมาถึงแล้ว ทำไมฉันนอนไม่ได้มันอยู่ใกล้ๆอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ก่อนนี้ก่อน อาหาร โอ้ยตกใจหมด creeper มันน่าเกลียดมาก โอ้เหี้ย อะไรเนี่ย ฉันนอนเกลียไม่ได้เลย โอ้ยโอ้ยไฟไหม้ โทเทมโทเทมช่วยฉันด้วย โอ้ฉันรอดแล้ว แก creeper Come on man creeper creeper ตายซะว่ายแกอย่ามาระเบิดฉันนะโอ้เกือบตายเป็น โอเค ฉันนอนดีกว่า นอนไปวันใหม่ ขอฟรี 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 โอเคให้ของฟรี เสร็จแล้วโอ้ ถ้าตกโอ้ยดินพังเลย creeper เมื่อวานนะ สวนของฉันเอามี creeper ก็ว่าอยู่อย่าระเบิดสวนกูด้วย creeper เอ้ยอย่าเข้ามา ไม่สวนของฉัน ไม่ ไม่จริงสวนของฉัน โอ้ยฉันต้องทำใหม่แล้วเนี่ยอย่างน้อยก็มีดินแล้วกัน โอเค ปลูกแตงโม มันต้องทำเป็นเมล็ดก่อนหรือเปล่านะเนี่ย ต้องทำเป็นเมล็ดก่อนที่ แตงโม ของในตำนานแบบนี้มันต้องเอา มันต้องจัดเต็มๆโอ้ยซอมบี้น้ำตายซะ แกไม่มีสิทธิ์ อยู่ที่นี่ ตายตายซะ ซอมบี้นะ โอ้โหเคลิ นี่เนี่ยขมอนขมอน มันมีไฟเดนโอ้หนีดีกว่าโอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโทเทม อันตรายเหลือเกินนะเนี่ย เมืองเนี่ย อันตรายเหลือเกิน อันตรายเหลือเกิน ไม่รู้มันจะมาตอนไหน แต่เป็นความผิดของ creeper ที่ทำให้ฉันทำแบบ ที่ทำให้สวนของฉันพังเลย โอ้ย หัวก็จะเสร็จมันก็จะพังละ แต่ช่างเถอะ ผมจะผจญภัย บอก เฮ้ย ต่อไปก็ต้องทำสวนแตงโมใช่ไหม อีก มือ ทำสวนแตงโม ได้เมล็ดแตงโม ได้เมล็ดแตงโมแล้ว ทีนี้บ้านของฉันแล้ว นานฉันก็จะรวย รวยที่สุด ว้าว ว้าว ยอดเลย เดี๋ยวฉันขอรอ ฉันนอนอยู่ แหมความรวยของฉันเนี่ยหลังจากที่ได้เป็น คน มีชื่อเสียงกับการมี แตงโมทั้งหลาย มันสุดยอดเหลือเกินแตงโม แตงโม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  โอเค เลยนะเนี่ย ปลูกต้น ปลูกของหน่อยว่า โอเค โอ้ พูดทอง โอเค อะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นดินแบบนี้ ฉันไม่ชอบเลยนะเนี่ย ฉันไม่ชอบ ไอ้แบบนี้เลยอะ ช่างมันเถอะ ดิน ว้าว ค่อยเก็บเกี่ยวแล้วกันนะ วันนี้เรารวยแล้ว ตอนนี้เรารวย เรารวย เราโคตรรวยเลย เราโคตรกันโคตรรวย สิ่ง ที่ทำให้เรารวยขนาดนี้มันคือแตงโมยังไงล่ะ แตงโมทำให้เรานะมีชีวิตมีความสุข มากขึ้นเลยนะเนี่ย ต้องขอบคุณแตงโมจริงๆ เคียว เคียว ก็กับเมล็ด เมล็ด เหลืออีกสองเมล็ดอะ ก็พวกทองก็พังเร็วเหลือเกินเนี่ย เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่แล้วกัน พวกทองปกติ กลับไปหา ลุงม่วงเลยดีกว่านะเนี่ย ลุงม่วง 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 จัดการพวกสิ่งมีชีวิตน่ารังเกียจแถวนี้ดีกว่า แม่ง ลุงม่วงอะไร ลุงม่วง ขอ ลุงม่วง อะไร ลุงม่วง อะไรอีก โอ้ย นอนนอนนอนขอซื้อของหน่อย หยิบไป แล้วก็ใส่เงินด้วย โอเคครับ โอเค โอเค ผมให้คุณลุงแล้วครับ โอเค เราปาไป ฮิฮิฮิ โอเค โอเคก็ได้ เวลา ก็ได้เวลากินอาหารแล้วทีนะ ฮ่าฮ่า แหม ความรวยของเรานี่มันเยอะเหลือเกินนะเนี่ย วู้